สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ วันนี้มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะ คุณอนุทินนะคะได้ส่งเอกสารถึงสำนักงบนะคะ ลุยจ่ายค่าตอบแทนพิเศษ อสม เจ็ด เดือนนะคะ รายละเอียดมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขนะคะ ลงนามในหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเดินหน้าเบิกจ่ายค่าตอบแทนพิเศษให้กับอาสาสมัครนะคะ สาธารณสุข เจ็ด เดือน ตามมติเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีโดยเป็นค่าตอบแทนพิเศษแก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครนะคะ อสส ในโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการติดต่อของไวรัสโคโรนาในชุมชนนั่นเองค่ะ โดยนะคะจะจ่ายให้กับ อสม และ อสส รวมจำนวนไม่เกิน สามล้านห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนต่อเดือนระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาคมจนไปถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งสิ้น เจ็ด เดือนค่ะ ทั้งนี้นะคะในการจ่ายค่าตอบแทนพิเศษดังกล่าวแบ่งออกเป็น สอง ช่วงคือ เดือนมีนาถึงเดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมกัน สี่ เดือนนะคะ เป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทต่อคนค่ะ และเดือนกรกฎาคมจนไปถึงเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมกัน สาม เดือนนะคะ โดยการจ่ายในระยะ เจ็ด เดือนนี้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันกับบุคลากรสาธารณสุขกลุ่มอื่น เพื่อให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกัน ซึ่งการจ่ายค่าตอบแทนในรอบนี้นะคะ ใช้งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะใช้งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ของสธ.จ่ายให้ครบ สิบเก้า เดือนนะคะ ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองค่ะก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะ ที่บุคลากรนะคะ ที่ทำงานเสียสละให้กับหมู่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอสม หรืออสสนะคะ ก็จะได้รับค่าตอบแทนนะคะ เจ็ด เดือนรวดเลยนะคะ อันนี้ก็จะได้หายเหนื่อยกันไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ทำหน้าที่ให้กับประชาชนในหมู่บ้านของตนเองนะ หวังว่าข่าวนี้นะคะจะเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนนะคะ ที่ได้ทำงานตรงนี้นะคะ เสียสละเพื่อชุมชนนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังตามหาข้อมูลอยู่นะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์ใครนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ฝากกดติดตามด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆนะคะ คลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำมาเสนอในทุกๆวันนะคะ ครั้งหน้านะคะจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ